แล้ววิธีการทำก็อย่างที่ว่าเนี่ยเราก็เจาะใช้เข็มเนาะใช้เข็มแล้วก็อย่าลืมนะครับทำให้ครบวงจรอย่างเช่น อาจจะต้องตัดแต่งกิ่งนะฮะทำสุมโคนนะทำครบอย่าลืมปลูกผักด้วยนะฮะ
ครับ
ครับผมครับขอบคุณนะครับอ่านี่การตัดแต่งกิ่งนี่ก็ละเอียดอ่อนนะครับ ตัดให้มัน ตัดให้มันเขาเรียกว่าถ้าตัดมันจะสวยอย่าให้มันสูงนะฮะ ถ้ามันสูงมันเก็บยากพูดง่าย
เก่งเก่งที่มันตั้งขึ้นมันเราตัดได้ไหม
ๆได้ครับกิ่งกระโดงนี่ต้อง
ที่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 มันตั้งขึ้นเราตัดเพื่อไม่ให้มันสูงกว่านี้
นี่
มันสูงนะ
สมมติว่ามันจะมาออกสามนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วจะมีกิ่งหนึ่งตั้งขึ้นตัดกิ่งที่ตั้งนั่นแหละ
อืม อืม
ตัดกิ่งที่ตั้งเลยครับ
ครับเป็นคำถามที่ดีนะ
มัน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 จะมีอย่างเช่น
อ่าสาธิตหน่อยสาธิตหน่อยอ่ะตัดเลย
อย่างเช่น
มันไม่มีเดี๋ยวสมมติเก่งนี่อ่ะ
อืม
ใช่ความจริงนะตั้งแต่เล็กๆนะตัดนี่เลยครับเนี่ย
ตัดให้เลยตัดให้เลย
แต่นี้ครับมันมันโตละ
อ๋อ
อืม
ถ้าตัดมันจะต้นจะเสียดาย
อืม
แต่ถ้าตัดนี่แล้วกิ่งนี้ออกตัดนี่ ตัดตรงกลางนี่ครับ
อืม อืม
เราจะได้กิ่งด้วย
ตัดกิ่งข้างบนเพราะว่ากิ่งนี้มันจะออกมานี่ละ
อ๋อ
มันจะออกบานออกบานออกบาน
อืมอืม
ใส่แสงแดดเข้าในเนาะ
ออกแล้วก็
อืมอืมเอออย่าพลิกอย่าพลิกอืมอืม
มันจะบานออกแล้วพอแล้ว
เก็บเกี่ยวง่าย
อืมอืม
ใช่ครับ ยิ่งต่อไปนะ แนวโน้ม
อืมอืม
เราหาแรงงานยาก เราก็อายุเยอะขึ้นทุกวันทุกวัน
อืม อืม
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนี้กิ่งนี้อย่างนี้ครับ ยอดอย่างเงี้ย มันเป็นฉัตรมันจะขึ้นมาเป็นฉัตรมะม่วงจะออกเป็นฉัตรฉัตรหนึ่งฉัตรสองฉัตรสามถ้าเกิดเราไม่ตัดตรงนี้นะมันจะออกไปอีก มันก็จะออกไปอีก แต่อย่างนี้หนึ่งหนึ่งช่อดอก สองสามมันก็จะออกดอกตามเนี้ย มันเยอะไปครับ อย่างนี้ ไอ้ตรงกลางนี่เราก็ตัดเลย แล้วเราก็มาชั่งใจดูเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกสามใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้มันออกสี่ สี่เราก็มาดูอันไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ไหมเราก็อันนี้มันจะขึ้นไปงี้ เราก็ตัดนี่ก่อนเลย เราก็ตัดนี่ เราเอาไว้สองพอ สองเราก็ตัดนี่ออก เราก็เอาไว้แค่อันเดียวพอเงี้ยจะกล้าไหมอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้ออกหนึ่งลูกหนึ่งลูก
นับลูกได้เลย อืม
เนี่ยครับ
นับลูกเลยอืม
นี่เอาไว้สองกิ่ง
อืม
เนี่ยอันนี้ก็ ตัดออกไปเลย มันจะขึ้นบน
อืม อืม
เนี่ยเราก็จะไว้เนี่ย อันนี้มันออกหนึ่งหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูก
นับลูกได้เลย
แต่อันนี้ ถ้ามันออกมาสองลูกช่อช่อดอกมันออกไงครับ
อืม
มันออกมาสองลูก หรือมันออกมาสี่ห้าลูก เอาแค่สองหรือสาม
อืม
แล้วเราก็ห่อ
อืม
เนี่ยอย่างเช่นใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้มันออกมาลูกหนึ่งมันออกจะมาสองลูกก็ได้
อืม
เนี่ย อันนี้ออกมาตรงช่อเนี่ยเห็นไหมไว้สองช่อมัน อันนี้อาจจะติดนี่ครับ มันก็จะออกมาอย่างเงี้ย หลังจากถ้ามันออกมาเสร็จนะครับ ตัดนี่เลย เนี่ยถ้าออกมานี่ครับ เราก็อาจจะตัดนี่เลยก็ได้ เดี๋ยวมันก็แทงช่อใหม่มาอีก ถ้าเราไม่ตัดตรงนี้ ถ้าเราตัดตรงนี้ มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะเราพยายามจะไม่ให้มันสูงไปกว่านี้ ถ้ามันสูงไปกว่านี้ เราเก็บเกี่ยวยาก แล้วเราจะตอนเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มะม่วงต่อให้อายุสิบปี มันก็จะสูงแค่นี้แหละ
อืม
แล้วเราก็จะคำนวณได้แล้วว่าต้นนี้เราจะไว้กี่ผล
อืม
สมมุติว่า ต้นเนี้ย ฟอร์มต้นสวยมีช่อดอกดอกเนี่ยมันออกตามเนี้ยเราก็ตัดนี่เดี๋ยวมันออกมาใหม่
ให้มันโผล่มา
ใช่ครับแล้วคิดดูว่าต้นเนี้ยผมนับดูเข้า ยี่สิบผลละแต่ผลเล็ก แต่ถ้ามันผลใหญ่กว่านี้ล่ะสักลูกหกขีด สองลูกโล เราจะขายง่ายขึ้น
ของดีมีคุณภาพ
ถ้าอย่างนี้เราขายยาก